หลังนี่พี่น้องนี่นี่ โอ้เบ็ดงอเลยครับ เบ็ดงอเลยครับนี่ นี่ดากเขาฟังสิวะ อู้ขันโค้งแล้วครับ ขันโค้งแล้ว พี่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  มึงขันเบ็ดครับพี่น้อง อ๋อเพีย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  งอมานี่ อืมอยู่บ่เนาะอยู่บ่เนาะ ลิงเขาฟังเทนอเบิ่งเป็ดครับเบิ่งเป็ด อู้พี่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  จมน้ำเลยครับ อู้พี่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 
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พบพ้อกับบ่าวท๊อปลูกอีสานบ้านโคกนะครับผมโอ้ขึ้นหอดแห้งครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เบ็ดมาสามสิบหลังครับ สามสิบหลังว่าสิมาใส่เบ็ดลองเบิ่งครับอยู่ตรงหน้าน้ำกำลังมีน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาติดตามกันเรื่องว่าผมสิมีผลงานให้พี่น้องได้รับชมบ่นะครับ บ่ได้พอพี่น้องโดนคึดฮอดว่าซั่นครับพี่น้องอยากออกมาหาอยู่หากินนะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งว่าผมสิมีผลงานบ่เนาะพี่น้องเนาะไปลุยกันเลยครับใส่เบ็ดครั้งแรกของปีเนาะพี่น้องเนาะไป
โอ้อยู่ให้น้าน้ำหน่อยแห้งครับพี่น้อง นี่ไหม คือมีน้ำครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวผมจะไปเบิ้งห้วยนี้ก่อนครับนี่ ว่าสิมีของใส่บ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ้งห้วยก่อนพี่น้อง พี่น้องใช่ไหมนี่นะครับ จะมีอยู่ครับ คิดว่า คิดว่าหรอกว่า เดี๋ยวขออยากใส่ก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวจังพ้อกันตอนยามครับไปเลยครับ นี่ครับหลังแรกผมใส่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ โอ้หลังต่อไปก็ หลังนี้เขามีหยังครับมีอิมซิมอยู่ โอ้ เบิ่งห่วยโหหกพี่น้องเลย นะครับ ก็จะมีปลาคอใหญ่ว่าซั่นเลย อ่ะไปหลังต่อไปครับ หลังนี้ก็อยู่คือเก่า เอ้ามีความหมายบ่น้องมื้อนี้เนาะ อ่ะให้กำลังใจกันนะครับพี่น้องครับผม อ่ะลุ้นหลังต่อไปกันเลยครับ
ใส่ไปข้างห้วยห้วยก็หกหกครับพี่น้อง สงสัยว่ามีคนใส่ครับ หลังนี้ก็ <laughs> ฮวกก็อยู่คือเก่า อะ ยามฮอดหลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ยามกลับแล้วเดี๋ยว มื้อแลงมาลุ้นกันต่อว่าผมสิมีความหมานบ่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังแรงใจกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเบิ่งบรรยากาศครับทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาครับพี่น้อง นี่ครับ ตะเว็นตกดินเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ผมสิมีความหมานบ่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวเจอกันตอนแลงครับ
สวัสดีครับบรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้อง เมื่อคืนนี่ฝนตกเนาะครับเนาะ บ่ได้ออกมายาม เอา มาลุ้นกันว่าตอนเช้าผมจะมีแต้มมีโตบ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปลุ้นกันเลยครับพี่น้องครับผม นั่งอยู่เพียงใดนอ โอ้ ลูกฮวกยังอยู่คือเก่าอยู่พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บครับ อืมหลังนี้ ตีอยู่ครับแต่ว่าบ่ติดครับนี่ ฮะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บเนาะอีกหลังอยู่ไหหน้านะครับหลังสุดท้ายอยู่ไหหน้า โอ้ หน้าเบิดครับพี่น้อง ไหหน้าพอมีประสบความสำเร็จได้ครับเดี๋ยวไปเบิ่งในห้วยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ในห้วยนี่ที่ผมใส่ไว้นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งในห้วยครับพี่น้อง ในห้วยหลังแรกเป็นจังใดครับนี่ หลังนี่ อู้ตีครับพี่น้องแต่ว่าบ่ติดครับนี่ น่าจะหลุดครับนี่เบ็ดมาห้อยอยู่ทางนี้แล้วครับนี่ โอ้เนาะ อ่ะ ลุ้นกันต่อหลังต่อไปครับ หลังหนึ่งอยู่นี่ครับ เป็นยังไง หลังนี้น้ำลดครับพี่น้อง โอ้น้ำลดครับนี่ น้ำลดครับฮวกมาอยู่ลอยเทิงฟ้าพี่ เออเอาเอาขอปลดก่อนครับพี่น้อง เบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ โอ้ เนี่ยเบิดครับพี่น้อง เบิ่งทรงคือจังคนปลดเอาแท้นอ สิมีความหมานบ่น้อพี่น้องเนาะ นี่เก็บมาได้ สี่ห้าหลังแล้วครับ หลังนี้ครับ โอ้เบิ่งพี่น้องน้ำลดครับลดไปหลายเติบครับ ลดหลายเติบอยู่ครับพี่น้อง อืม ลดไวขนาดครับ หลังนี้เป็นจังได โอ้น้ำลดครับพี่น้องเบิ่งนะ ตายตายตาย หลังนี้ใส่เนาะ เบ็ดหายครับพี่น้อง โอ้พี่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  จมน้ำเลยครับ โอ้พี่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  โอ้ยว่าหลุดเด้อ ยังสิมจะหลุดเด้อนี่ อยู่ครับ อืมดึงบ่ขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวนะครับเด้อ เดี๋ยวนะครับเด้อ เดี๋ยวได้แป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตก่อนนะครับ บ่อยู่ครับพี่น้อง บ่อยู่ครับ อืม เสียดายดีเนาะ หลุดครับหลุด หลุดครับ เออ ของมันของมันเลยหลุด ของมันเลยหลุดครับพี่น้องหลังเมื่อกี้ หลังนี้นี่ไปใส่ละ อู้ขันโค้งแล้วครับ ขันโค้งแล้ว เอ้ยพี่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  มึงขันเบ็ดครับพี่น้อง อ๋อเพีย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  โอ้ยอยู่บนนอกบัดนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย อืม ตายตายตายอยู่บนนอกพี่น้องบัดนี้ อืม โอ้ยอย่ามาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้เป็นของกับไปแนวนี้นี่ อยู่ยากครับ แต่ว่ากระลุ่นเบิ่งครับพี่น้อง พูดเลยพูดเลย พูดเลยพูดเลย โอ้ น้ำก็ลึกครับน้ำนี่หอยลึก โอ้ผมอยากมาอยู่เด้อพี่น้องเลย โอ้มาอยู่ครับ โอ้มาอยู่อีกแล้วพี่น้องเลย เสียดายเลยครับ ขอเก็บเบ็ดก่อนครับพี่น้อง โอ้เสียดายเสียดายครับ หลังต่อไปโอ้เสียดายครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ หลังนี้ก็มีอาการที่กันครับ โอ้มันของใหม่เว้ย นี่ครับมันของใหม่นี่ โอ้อยู่บ่เนาะ โอ้บ่ได้กินหรอกพี่น้องเอ้ย มันของครับ นี่ครับ โอ้ อ่ะเดี๋ยวผมขอเก็บเบ็ดก่อนครับพี่น้อง อ่ะอีกหลังนี่ครับนี่ โอ้เพิ่นน่ะเบ็ดเทิงฟ้าพี่น้องเอ้ย โอ้มีคนมายามแล้วนี่เป็นจังซี่ นี่ครับ อืมขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หลังคางต้นไม้นี่ครับเบิ่งสิมีความหมายบ่พี่น้อง บ่ติ่งเลยครับ นี่ครับน้ำมันลดครับ น้ำลดครับพี่น้อง โอ้เนาะ อ่ะขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนครับพี่น้องครับ หลังคางขอไผ่นี่เป็นยังไงครับ โอ้น้ำลดพี่น้องเอ้ย ลูกหวกมีแต่อยู่เทิงฟ้าพุ่นครับ โอ้บ่ได้กินดอกเด้อพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับอ่ะขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนครับพี่น้อง เบื้องหลังนี่ครับ โอ้มีการครับพี่น้อง โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ เห็นบ่ครับนี่งอมานี่ อืมอยู่บ่เนาะอยู่บ่เนาะ ลิงขอฟังเถอะเนาะเบิ่งเป็ดครับเบิ่งเป็ด โอ้ย โอ้ โอ้บ่อยู่ครับพี่น้อง บ่อยู่ ขออยากเก็บเบ็ดก่อนครับพี่น้อง โอ้หลังนี่พี่น้องนี่นี่ โอ้เบ็ดงอเลยครับ เบ็ดงอเลยครับนี่ นี่ดากเขาฟังสิวะ อยู่บ่เนาะ โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้บ่อยู่ครับพี่น้อง โอ้ยเสียดายเด้ ลากเขาฟังนี่คือจบเลยครับ เนาะขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนครับพี่น้อง
เก็บเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องมื้อนี้บ่มีแต้มมีตัวพี่น้องเฮาได้เห็นเลยครับ ถือว่ามาเอาบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ คือจังพี่น้องเห็นแล้วครับอุปสรรคมันหลายครับพี่น้องน้ำลดฉับพลันเลยครับพี่น้อง เนี่ยอยู่ในห้วยนี่คือ น้ำนี่ลงแห้งครับพี่น้อง ลูกฮวกนี่ลอยขึ้นมาข้างเทิงเลยครับ จังใดก็ขอบคุณพี่น้องที่รับชมมาถึงตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ถือว่ามาเอาบรรยากาศกันแล้วกันครับพี่น้อง บ่าวทอปลูกอีสานบ้านโคกขอกราบสวัสดีครับขอบคุณครับพี่น้องครับผม